วันนี้คัดนางแบบนายแบบมา 6 ตัวให้คุณลูกค้าได้ดูกันแบบยาวๆฟินๆไปเลย เริ่มกันที่น้องริวกินค่ะ ตัวแน่นสุดๆ น่ารักมาก มาต่อกันที่น้องสิงห์ดำค่ะนี่ เป็นสี metallic นะคะ คัดเกรดมาให้คุณลูกค้าอย่างดีแน่นอนค่ะ ต่อไปมาดูลูกวัวน้อยกันบ้างดีกว่า น้องปลาทองสิงห์นะคะ 5 สี เห็นไหมสีเหมือนลูกวัวเลย หลังสวยมากๆ นี่นะคะ แล้วใครที่ชอบน้องปลาทองหัววุ้น จะต้องตัวนี้เท่านั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าสวยมาก หัวสวยนี่ดูกลมสุดๆ ค่ะเรากลับมาที่น้องริวกินอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ต้องให้คุณลูกค้าดูเลยค่ะ เพราะว่าสีของเขาสดมากๆ แล้วก็ตัวแน่นมากๆเลย มาดูลูกวัวตัวสุดท้ายของเรากันค่ะ หน้าตาน่ารักมากๆ สีสันแปลกตาสุดๆไปเลยค่ะคุณลูกค้า และขอบอกว่าสีแบบนี้หายากแน่นอนค่ะ หลังสวยด้วย ใครกำลังตามหาน้องๆปลาทองคัดเกรดนะคะ ต้องที่ร้านเราเท่านั้นเลยค่ะ โชกุนฟาร์มเชียงใหม่